คุณผู้ชมคะทางด้านของพลตำรวจเอกชินภัทร สารสิน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดค่ะ ได้มีการร่วมกันแถลงการเปิดปฏิบัติการเด็ดปีกมาร หกสิบหกทับหนึ่ง ค่ะ ยึดทรัพย์เครือข่ายอาฟูมากกว่า สองร้อยสามสิบ ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ พลตำรวจเอกชินภัทร สารสิน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ออกมาแถลงข่าวกองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติดที่ สี่ กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด ได้มีการเปิดแผนปฏิบัติการเด็ดปีกมาร หกสิบหกทับหนึ่ง ตรวจยึดทรัพย์สินมูลค่า สองร้อยสามสิบ ล้านบาท ณ อาคารกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดถนนวิภาวดีรังสิตค่ะสืบเนื่องมาจากว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด สี่ มีการทำการสืบสวนสอบสวนและขยายผลของเครือข่ายสำคัญ จนนำมาสู่การเปิดปฏิบัติการเด็ดปีกมาร หกสิบหกทับหนึ่ง เมื่อช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติด สี่ นำทีมบูรณาการร่วมกันกับปปส สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายในกรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี ชลบุรี อำนาจเจริญ ขอนแก่น สุราษฎร์ธานี ภูเก็ต และจังหวัดตรังค่ะ รวมทั้งหมด สี่สิบ จุดด้วยกัน ทั้งนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากว่าเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อเนื่องมาจนถึงปีที่แล้วนะคะ ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการทำการสืบสวนจับกุมคดียาเสพติดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ต่อเนื่องไปจนถึงปริมณฑลหลายคดีด้วยกันค่ะ แล้วก็ได้มีการขยายผลจนทราบถึงแหล่งที่พักยาเสพติดที่อยู่ในพื้นที่เขตดอนเมือง
ค่ะ
กระทั่งสามารถไปจับกุมคนจำหน่ายได้ พร้อมกับตรวจยึดของกลางยาบ้าได้ประมาณ หนึ่ง ล้านเม็ด และมีการขยายผลต่อจนทราบถึงเครือข่าย และสามารถจับกุมคนที่ทำหน้าที่ธุรกรรมทางการเงิน พร้อมกับตรวจยึดทรัพย์สินได้รวมมูลค่าประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านบาทด้วยกัน จากนั้นก็มีการขยายผลอย่างต่อเนื่อง จนนำไปสู่การออกหมายจับนายฉัตรชัยหรืออาฟู ผู้สั่งการและเป็นผู้ทำหน้าที่ต่างๆในเครือข่าย และทำการสืบสวนมาโดยตลอดนะคะ กระทั่งการเปิดปฏิบัติการครั้งนี้ สามารถจับกุมเครือข่ายในพื้นที่กรุงเทพมหานครได้ สี่ รายด้วยกัน นั่นก็คือนายสุวัฒน์เป็นระดับผู้สั่งการ นางมยุรีเป็นผู้ทำธุรกรรมทางการเงิน นายธนโชติและนายนนท์เป็นผู้ค้าในพื้นที่ค่ะ ส่วนในพื้นที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี จับกุมได้หนึ่งคนก็คือนายเปรมปวริศมีหน้าที่ทำธุรกรรมทางการเงิน และในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี จับกุมนายจตุรพรซึ่งเป็นผู้ค้าในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยถูกแจ้งข้อหากระทำผิดฐานสมคบกัน เพื่อกระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติด สนับสนุนหรือช่วยเหลือผู้กระทำผิดก่อนหรือขณะกระทำความผิดและรับเงิน ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดจากผู้กระทำผิด พร้อมกันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ยังได้ทำการยึดอายัดทรัพย์สินที่คาดว่าจะได้มาจากการค้ายาเสพติดหลายรายการในพื้นที่ ซึ่งรวมมูลค่าทรัพย์สินที่ยึดได้ค่ะ ประมาณ สองร้อยสามสิบ ล้านบาทเลยทีเดียว
ต้องบอกว่าทรัพย์สินที่ยึดเนี่ยมีหลายรายการนะคุณรัน ไม่ว่าจะเป็นบ้านพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะ
ค่ะ
อยู่ในหลายพื้นที่หลายจังหวัดเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกรุงเทพมหานคร ปทุมธานี นนทบุรี แล้วก็ชลบุรี
อืม
แล้วมีที่สุราษฎร์ด้วยนะคะ ซึ่งรวมมูลค่าเนี่ยเฉพาะบ้านและสิ่งปลูกสร้างนี่ก็ร้อยกว่าล้านแล้วนะ แล้วก็ยังมีโฉนดที่ดินในจังหวัดอำนาจเจริญด้วยใน
ค่ะ อา
จังหวัดอุบลราชธานีกำแพงเพชรขอนแก่นด้วยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงยึดรถยนต์ด้วยนะคะ อีกหลายคันเลย มีทองคำแท่ง ทองคำรูปพรรณ มีเงินสด แล้วก็เงินที่อายัดจากบัญชีด้วยนะคะ แล้วก็มีทรัพย์สินอื่นๆอีก
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพวกกระเป๋าแบรนด์เนมต่างๆนะคะ ก็รวมมูลค่าทรัพย์สินที่คาดว่าที่ยึดแล้วก็อายัดเนี่ยมาจากการกระทำความผิดเนี่ยก็รวมๆแล้ว
อืม
สองร้อยสามสิบ ล้านบาทนะคะ
ค่ะ
นโยบายของรัฐบาลนะโดยท่าน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี นะครับแล้วก็ทางกระทรวงยุติธรรมท่านสมศักดิ์เทพสุทิน ที่สั่งการในเรื่อง การยึดทรัพย์โดยท่าน พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์นะครับที่เป็นผบตรนะครับท่านได้เน้นย้ำในเรื่องการ จับกุมปราบปราม พวกกระทำความผิดในเรื่องของยาเสพติดนะครับวันนี้กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ย ก็ได้มามีการยึดทรัพย์ นะครับเป็นสิ่งบ้านสิ่งปลูกสร้างสิบหกหลังโฉนดที่ดินเก้าแปลงรถยนต์เจ็ดคัน ทองคำแท่งสามร้อยหกสิบบาท นะฮะทองคำรูปพรรณอีกยี่สิบเอ็ดบาทกระเป๋าแบรนด์เนมผ้าเลี่ยมทองนาฬิกาอีกจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ยก็ได้ทำการ ตรวจสอบและยึดทรัพย์มานะครับอันนี้เป็นช่วงที่สามแล้วที่เรา ได้รับกระทำการจับกุมมาในปีหกห้าเนี่ยเรื่อยมาเรื่อยๆซึ่งกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดตามนโยบายของ ท่านผบตรนะครับที่ให้ดำเนินการเนี่ย นโยบตามนโยบายรัฐบาลด้วยในการ จับกุมและยึดทรัพย์ผู้กระทำความผิด ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับส่วนนี้ก็เดี๋ยวขอให้ทาง ทางบชปสเป็นผู้แถลงต่อไปนะครับ
สำหรับในส่วนของปฏิบัติการครั้งนี้นะครับ เริ่มมาจาก ตามนโยบายนะครับของผู้บัญชาและก็ของรัฐบาลในเรื่องของการเน้นการจับกุมผู้ค้ารายย่อยในชุมชน และก็ขยายผลไปสู่ผู้ค้ารายใหญ่ สำหรับเคสนี้ ทางบกปสสี่เนี่ยได้ทำการสืบสวนสอบสวน ดำเนินการจับกุมผู้ค้ารายย่อยหลายคดีในพื้นที่ กรุงเทพปริมณฑลนะครับจนกระทั่งเอาข้อมูลมาวิเคราะห์นะครับแล้วก็ขยายผลต่อ ร่วมกับปปส.นะครับ จนได้ วงที่สองก็คือเป็นวงของกลุ่มผู้ทำธุรกรรมทางการเงินคือเราพอทราบเครือข่ายปั๊บ ก็รู้ผู้ทำธุรกรรมทำธุรกรรมทางการเงินแล้วเราก็ได้เปิดปฏิบัติการ ปิดล้อมตรวจค้นจับกุมผู้ต้องหาในเครือข่ายแล้วก็ได้ยึดทรัพย์ตอนนั้นประมาณเจ็ดสิบห้าล้านบาทจากนั้นเนี่ย ก็ไม่ได้หยุดนะครับ ทีมงานปสสี่กับปปสกทมก็ร่วมกันขยายผลอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่ง ทราบถึงผู้สั่งการนะครับแล้วก็กลุ่มที่ถือทรัพย์ จนนำมาสู่การเปิดปฏิบัติการ เด็ดปีกมาร หกสิบหกทับหนึ่ง นะครับได้ทำการออกหมายจับผู้ต้องหาได้ทั้งหมดเก้ารายนะครับ จากผลการปฏิบัติเนี่ยสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้หกรายแล้วก็ยึดทรัพย์สินนะครับตามที่ท่านผอ.ได้นำเรียนไปแล้วนะครับเป็นมูลค่าทั้งบ้านรถที่ดินทองนะครับรวมแล้วประมาณสองร้อยสามสิบล้านบาทซึ่ง จากการปฏิบัติครั้งนี้เราได้พยานหลักฐานเพิ่มเติมมาพอสมควรในการที่จะขยายผลต่อไปนะครับก็ยังไม่หยุดนะครับ ดำเนินการตามนโยบายผู้บัญชาโดยต่อเนื่องครับผมขอบคุณครับ
ปฏิบัติการครั้งนี้นะครับไม่ใช่เฉพาะบชปสนะครับมีทั้งหน่วย ที่บูรณาการกันนะครับมีทั้งทหารด้วยนะทางกรมนแล้วก็มีทางทางด้านปปสที่ร่วมมือกันทำนะครับ เคสนี้เราจะไม่หยุดอยู่ตรงนี้นะครับเราจะทำต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับซึ่ง ตอนนี้ซึ่งเท่าที่ทราบว่าทางบชปสเนี่ยก็ได้ สืบสวนต่อไปนะครับทราบตัวผู้บงการแล้วก็จะทำ ทำการติดตามจับกุมต่อไปนะครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่ผมมาร่วมแถลงข่าวทุกครั้งนะครับผมเห็นท่านได้ติดตามข่าวสาร การจับกุมสกัดกั้นปราบปรามยาเสพติดมาอย่างต่อเนื่องนะครับผม เชื่อมั่นว่าการแถลงข่าวให้พี่น้องสื่อมวลชน ผ่านไปยังประชาชนนั้นจะเป็นประโยชน์จะเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนในการร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดตาม นโยบายของรัฐบาลให้จงได้ ผมขอชื่นชมเจ้าหน้าที่ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ในทุกระดับนะครับโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่จะต้อง ต่อสู้เอาชีวิตเข้าแลกในการได้มาซึ่งของกลางแต่ละครั้งแต่ละครั้ง นะครับขอแสดงความชื่นชมขอแสดงความขอบคุณในฐานะหน่วยบูรณาการขอบคุณครับ
ครับก็ตาม นโยบายท่านผบตรนะครับก็ซึ่งในช่วงปีใหม่เราก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเราก็ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับก็จะได้ทำงานทุ่มเทท่านผบตรได้สั่งการไปทุกหน่วยนะครับได้ทำงานโดยที่ไม่มีวันหยุดนะครับเพื่อให้พวกท่านประชาชนได้สุขสบายกันนะครับ ก็ ก็ขอให้ แจ้งให้ทางพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับช่วยแจ้งข้อมูลเบาะแสในเรื่อง ยาเสพติดเราด้วยนะครับซึ่งทางนโยบายของตรเราเนี่ยขณะนี้ดำเนินการในเรื่องของชุมชนยั่งยืนนะครับก็จะทำให้จะพยายามจะลดปัญหาผู้เสพนะครับให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับแล้วขณะเดียวกันเราก็มีการสกัดกั้นจับกุมผู้ค้าตามแนวชายแดนอยู่ด้วยนะครับขอขอบคุณครับ